สวัสดีค่ะ เจอกันในเกมใหม่นะคะ อาจจะไม่ใหม่สำหรับบางคนนะคะ แต่ว่าใหม่สำหรับเรานะคะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะคะ ในเจ้าเหมียวตกปลา Cat Go Fishing ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเป็นเจ้าแมวเหมียวกำลังหาอาหารโดยการจับปลานะคะ เราสามารถที่จะเอาปลาไปขายได้ด้วยนะคะ และข้างล่างค่ะทุกคน เห็นไหมว่ามันมีปลากำลังลอยอยู่แบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะ เราจะลองมาตกปลากันดูนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้เกินไปนะ สงสัยเราต้องเหวี่ยงไปไกลๆละอึ๊บฮ่อมาแล้ว โอ้โห ลงมาข้างล่างเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอา <laughs> โดนกินไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย มา ฮึบ โอ้ย โดนกินไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เราได้ปลาตัวเล็กมากเลยนะคะ น่าจะเป็นตัวเล็กที่สุดแหละ แล้วก็โดนกินไปด้วยนะคะ นี่ได้เงินที่ 25 เหรียญนะคะ มาลองดูอีกที เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ได้ปลาตัวเล็ก ได้ปลาตัวเล็ก ปลาตัวนี้อาจจะเป็นเหยื่อล่อปลาตัวใหญ่ได้บ้างนะ เอาโดนกินหมดซะงั้น โอ้ย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> เฮ้ยเย่เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอาใหม่ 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 นี่ เฮ้ย ได้แล้ว ขาย อันนี้เป็นตัวแรกเนี่ยค่ะ ที่เราได้มาแบบเต็มเต็มตัวนะ ที่ไม่โดนกินไปก่อนนะคะ มา ชึบ ตัวที่สอง อุ๊ย อยู่ด้านโน้นนะคะ โอ้โอ้โอ้ใกล้มา ใกล้เข้ามาแล้ว ฮึบ นี่ โอ้ย จังหวะไม่ตรงกันนะ ฮึบ น้องแมวสู้เขา น้องแมว เมื่อกี้ฝูงปลาเยอะๆไปไหนหมด มาแล้วค่ะ หวังว่าเราจะได้เต็มๆ เอา หลุดเหรอ เมื่อกี้หลุดไปแล้วนะคะ เสียดายอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เย้ เฮ้ย new quest นะคะ โอเค quest ต่อไปนะคะ accept นี่มาละ mustard fish ต้องรอจังหวะดีๆนะคะ โอ้ นี่ไง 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 มีหลายตัวเลยที่อยู่แถวนี้นะคะ ช็อปยังไม่เห็นเปิดเลยค่ะ เย้ ได้แล้วนะคะ mustard fish กว่าจะได้นะคะทุกคนเราเอาปลาที่มันถูกกัดแล้วเนี่ยเป็นเหยื่อล่อตัวต่อไปนะคะ ก็จะได้เหยื่อที่ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ขายเจ้า mustard fish กันไปแล้วเรียบร้อยนะ ราคาดีมากเลยนะคะ มี shop เพิ่มขึ้นมานะคะ Basic Good นะคะ แล้วก็แบบ Power Rod นะคะ แต่ต้องมี 10,000 เหรียญขึ้นไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราใช้ได้แค่แบบ Good นะคะทุกคน แล้วก็มีแบบ Quick มีแบบรวดเร็วด้วยนะ แต่ต้อง 35,000 ขึ้นไปนะคะ อ่ะ อัปเกรดใหม่หน่อยแล้วกันนะ มีสายเบ็ดที่เร็วมากขึ้นนะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่นะคะ เจ้า cuttlefish นี่นะคะ มีที่ 50 เหรียญนะคะ เป็นเจ้าตัวสีฟ้านี้ค่ะ แล้วก็เจ้า snufffish นะคะ 50 เหรียญเหมือนกัน อ้าวนี่ มีเจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ Flooper นะคะ 200 เหรียญ ราคาแพงเหมือนกันค่ะ Roundfin นะคะ ก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เจ้า mustard fish ที่เราขายได้ตะกี้นะคะ ราคาแพงมาก ได้แค่นี้เหรอ จับ cuttlefish นะคะ 3 ตัว อยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้ย ข้างล่างนี่มีแบบเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน อู้ ได้มาแล้ว โอ้โอ้โดนกินไปหมดเลยอ่ะ เจ้าปลา ชึบ นี่ จะมีตัวไหนกินไหมอ่ะ เย้ ได้เหยื่อที่ดีแล้วค่ะ เอา <laughs> รู้สึกว่ามันหายไปแล้วนะคะ มันโดนเหวี่ยงลงข้างล่างแล้วอ่ะ ขายก็ไม่ได้ขายโถ มา เอาใหม่ ชึบ นี่ต้องได้เจ้า โอ้ ได้ปลาตัวใหม่มาด้วยค่ะ โอ้สู้อ่ะ เฮ้ย สายเบ็ดขาดซะงั้นน่ะ เสียใจ เอาใหม่ค่ะทุกคน เราทำได้เสมอ เจ้าตัวนี้ทำไมมันดุจังเลยเนี่ย ชอบมาแย่งอาหารด้วยค่ะ มา นี่ <laughs> โดนกินไปหมด เสียดายอ่ะ เจ้าคาตาดเจ้าคาตาด มา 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 สู้กัน เย้ ในที่สุดก็ได้เขามานะคะ ราคาแพงดีเหมือนกันนะ มา ทำไมต้องแย่งด้วย <laughs> ทุกคนคะ เราโดนแย่งหมดเลยอะ ไม่เข้าใจ มา อย่าแย่งเรา เจ้าปลานิสัยไม่ดี มา อย่า แล้วก็ดึงสายเบ็ดนะคะ เจ้าตัวนี้ต้องเป็นเจ้ากัมเบอร์แน่ๆเลยอะ น่าจะเป็นปลาที่เรารับ quest มาเนี่ยค่ะ เป็น quest ใหม่ค่ะทุกคน อย่าแย่ง โดนแย่งอะ เอา จะขึ้นมาไหมน้องปลา ขึ้นมาเป็นเหยื่อของเราซะดีๆ แล้วรู้สึกว่าข้างล่างมีปลาตัวใหม่เยอะแยะเลยอะ เย้ เวียงแล้ว หาปลาตัวใหญ่นี่ นี่ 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 เอาเบ็ดเราขาดทุกทีเลยอะ ทำไมอะ หรือว่ามันใช้แรงเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ แมวไม่ได้กินอะไรเลยเห็นไหม เย้ <laughs> ได้แล้วค่ะ เจ้ากรัมเปอร์จริงๆด้วยนะคะ นี่ขายเลยนะคะ shop ใหม่เปิดมาอีกแล้วนะคะ เป็น bomb แล้วก็ rocket นะคะ เอาไว้ช่วยในการจับปลานั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าราคาก็แรงอยู่นะคะ อันละ400ค่ะ มาลองซื้อจรวด1อันดูนะคะ แล้วก็ bomb 1อันนี่แบบนี้เลยนะ มาลองดูนะคะ รับ quest มานะคะอ่ะลองดู มีทั้ง bomb แล้วก็ โอ้โห <laughs> นี่ตูม ตูม เอ้ย แต่ว่าไม่ได้ผลค่ะทุกคน รู้สึกว่าเสียตังค์ไปฟรีๆเลยอะ <laughs> เพราะว่าที่ที่เราไปจับนะ น่าจะเยอะอยู่นะเมื่อกี้มันตึงไปนะ อันนี้ได้แหละ Fwooper คือตัวไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ชึบ น่าจะตัวล่างๆหรือเปล่าเอ่ย โอ้ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้แน่เลยอะ่ะ เนี่ย ตัวสีส้มเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่า เอ้า น้องงับหมดเลยอ่ะ โอ้ เป็นเหยื่อที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวสิจะงับป่ะ งับมา งับงับงับ มาแต่โดยดีเลยอ่ะ เฮ้ย ได้แล้ว โอ้แพงมากๆเลยนะ Swooper นะคะ งับเร็ว อันนี้นี่ตัวอะไรนะ อ๋อ นี่ไง Wooper คือตัวนี้นะคะ มา คือตัวสีชมพู นี่ไง น่าจะได้ quest แล้วนะ2ตัว เย้ เราจะต้องมากับ bomb ใส่ bomb เข้าไป เฮ้ย มันตกใจอ่ะ หนีเลย เฮ้ย มีปลาอื่นๆที่เราไม่เคยเห็นมาด้วยค่ะ จะกินหมดแล้ว จะโดนกินหมด น้องแมวไม่ขยับเลยเหรอลูก เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้ว ไม่รู้ได้ตัวไหนอ่ะ อ๋อ ได้ตัวนี้ นึกว่าได้เจ้าตัวสีส้มนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้เลยนะ ห้าม ห้าม โดนพี่ตัวใหญ่ย่างไปแล้วค่ะ สงสัยวันนี้เจ้าแมวเหมียวของเราจะไม่ได้เจ้าดอลฟินไปกินแน่เลยค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัวเจ้าแมวเหมียวไปหัดตกปลาใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ